สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับแอดมินจะพามาสรุปบรรยากาศพี่สอนน้องรำคำๆกับโอเคยูกับ อี พี ที่ห้านะครับบอกได้คำเดียวว่าหนึ่งร้อยบาทของแฟนคลับ เอฟ ซี นี่คุ้มสุดๆและใครที่ไม่ได้ชมนะครับบอกเลยว่าคุณพลาดมากๆนะครับคุ้มจริงๆเปิดตัวด้วยนะครับดาวตลกเอมออนนะครับศรีสารคามนะครับออกมาเป็นคนแรกใน อี พี นี้นะครับต่อด้วยพิธีกรปากหวานหนุ่มแม็กนะครับ เมื่อสามคนอยู่ด้วยกันนะครับความสนุกก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เจ ซี เอ็มออนพิธีกรปากหวาน ศิลปินคนแรกนะครับที่ออกมาส่งความสุขพระเอกท็อปธนาชัย หลังจากนั้นก็เป็นการเมดเล่นะครับยาวๆจากศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านนะครับในระเบียบวาทศิลป์สร้างความสุขนะครับสร้างความสนุกให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ชม
เป็นน้องไม่ห่างมันก็ได้เป็นห้องนิ้วมันอายสิวกะตาโนที่ไอมาจะจอยลอยทำอ้อยสิง
ไลฟ์สดกัน
อย่าไปเหตุกับคนอื่น
ใจบ่มีพี่อ่านจดหมายบัดนี้ที่สั่งซ้ำบ่อยากมองละกันบ่ชอบอย่าย่องเฉียกมันเลยดังพัว
สิให้ฉันเหตุจึงได้ แต่ถ้าเธอหูแล้ว
ละกลับมาเด้อ
อยู่นี่ดิล่ะ
อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่งใน
คือหม้อหนึ่งพอเดินแอวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมา
รอแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญา
สังทองล่องใจรุจนาครับ อุ้ยขนลุก
มาถึงช่วงสำคัญนะครับ
รู้
เต้าหยองกับแอนอรด
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้
ี กับผลงานเพลงนี้ดูแล้วน่ารักจริงๆนะครับ
หัวงูไป เล ย
ไปอยู่กับไอ้ายสา
เป็นไล่สองหมื่นบ่ลูก
แมนค่ะ
ครับจริง ๆ แล้วลูกแอนกติดอยู่สองมือแต่ว่าดีว่าลูกแอนกับพยายามอ่าบริหารเวลาเพื่อสิได้มาซอยพอ
หลังจากนั้นนะครับก็มีเซอร์ไพรส์จนแอดมินนะครับต้องตกใจเหมือนกันเมื่อเจสซี่นะครับแกล้งพ่อเอ๊ะนะครับทำเป็นลมนะครับทำให้ทุกคนตกอกตกใจนะครับ
ปิดไล่ก่อนอยู่บ่พ่อ
โอ้หัวใจจะวายนะครับในจังหวะนั้นสุดท้ายนะครับทุกคนก็ปิดไฟนำเค้กมาร้องเพลง Happy Birthday ส่งความสุขในวันเกิดของพ่อเอ๊ะอย่างมีความสุขทุกๆคนนะครับ ยุ
อย่าดื้ออย่าซนบอกง่ายๆค่ะ
ครับ เอามื่อนี้พ่อวันนี้ตัวแทนศิลปินมื่อนี้ให้พีซีก็แล้วกันครับเอาพีซีก่อน
หลังจากที่ Happy Birthday พ่อเอ๊ะแล้วก็ จวดจวดนะครับสนุกสนานกันต่อแบบยาวๆ
ถึงน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่ คะนึงให้หน้าคนเคยพาเที่ยวคะนึงให้หน้าคนเคยพาเที่ยว
ก็เลยก้มกินน้ำตา ดินกับป่าคือนกกับกามันบินได้คนยาง
กอดแฟนของเราย้อยเลยจูจีกันอยู่เถียงนาไม่อายนกกาฟ้าดินบางเลย
ให้ป้าไปบอกอีปอ ก็คอยยังเป็นเด็กน้อย ก็คอยยังบ่ทันใหญ่แม่ยกมือเบิงยกมือเบิง
เออ
ยกมือสองข้างมือ
เออ
กูได้งูปะนั่น มุก
อีกหนึ่งโชว์นะครับที่น่าประทับใจของค่ำคืนนี้ก็คือโชว์ของท็อปณรากร กับนางเอกสาวแอนอรดี เมื่อทั้งสองคนนะครับเคยผ่านเวทีรายการชิงช้าสวรรค์นะครับในขณะที่เรียนในระดับมัธยมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งครั้ง สำหรับในช่วงท้ายนะครับก็ต้องหนีไม่พ้นกับรำเรื่องต่อกร ซึ่งวันนี้ลูกๆทุกคนนะครับก็ได้แสดงได้เต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญแอนอรดีก็ร่วม นะครับลำเรื่องต่อกรด้วยสนุกสนานนะครับทั้งเต้าหยอง ท็อปนรากร บอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับคุ้มค่าสุดๆนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่สอนน้องรำคำๆกับโอเคอยู่กับ อี พี ที่ห้านะครับกับราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น เสียใจจริงๆกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับท่านไหนที่ไม่ได้เข้ากลุ่ม ไม่ได้ชมนะครับเอาเป็นว่า อี พี หน้าหรือว่าโครงการหน้านะครับยังไงบอกเลยว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ กับระเบียบวาทศิลป์ถือว่าเป็น อะไรที่ ครบรถนะครับเมื่อคืนครบรถทุกอย่างดังนั้นก็อยากจะให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับและยังมีการ Happy Birthday นะครับนางเอกสาวแอนอรดีอีกด้วย แฟนคลับ เอฟ ซี ที่พลาดนะครับพี่สอนน้องรำคำๆกับโอเคยูกับ อี พี ที่ห้าก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพ่อเอ๊ะจะจัดโครงการอีก ให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับได้ชมได้ดูกันแบบเต็มอิ่มแบบนี้อีกแน่นอนนะครับคอยติดตามความคืบหน้าหรือว่าติดตามข่าวสารได้นะครับที่ช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับหากมีการอัปเดตนะครับจะจัดกิจกรรมจะไลฟ์สดวันไหนแอดมินจะรีบนะครับนำมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องไทยสารคามพาเพลินทุกคนนะครับไม่ให้พลาดและแฟนคลับ เอฟ ซี ระเบียบวาทศิลป์ทุกคนต้องไม่พลาดเหมือนกันนะครับ